จริงๆไม่ผิดนะคะที่เราจะลองผิดลองถูก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ไปเรียนรู้กับคนที่เขาเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์
อืม อืม
ถูกไหมคะเราอาจจะเริ่มจาก3
ถูกครับ
4ไปเลยมันก็จะเป็นก้าวกระโดดที่เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้ว
อืม
space อะค่ะคือหมายถึงว่าขนาดของร้านไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะว่าตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายนะคะสามารถเป็นคอนโดหรือว่าครัวหลังบ้านเล็กๆเราก็สามารถทำได้เรามีสูตรให้หมดแล้วมีวัตถุดิบให้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการอยากที่จะเรียนรู้หรือเริ่มต้นทำธุรกิจก็มาคุยกันมาสอบถามกัน
ครับ อืม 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 ครับ สวัสดีครับพบกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับร้านนี้เลยฮะ B MYY Farm ครับเพื่อจะพาทุกคนเนี่ยมาชิมเมนูเด็ดที่เลื่องลือในย่านนี้เลยนะครับวิภาวดีซอย 8 ครับกับเมนูข้าวผัดญี่ปุ่นหน้าต่างๆที่เห็นนี่แหละครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของร้านครับคุณหยกครับนิชาพัฒน์อัศวะสนสิริครับสวัสดีครับคุณหยกครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติทางเถ้าแก่ใหม่
ยินดีค่ะยินดีเลย
มาเยี่ยมชมที่ร้านแล้วก็มาป้ายยาธุรกิจวันนี้ครับ
ค่ะ
เอาประเด็นแรกก่อนเลยครับ เรื่องราวความเป็นมาของ B MYY Farm เป็นมายังไงครับ
ก็คือ แต่เดิมอะค่ะ
อืม
ที่ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นเหมือนที่จอดรถของตึกหุ้นส่วนอะนะคะ
อือฮึ
ทีนี้เราเห็นว่า แทนที่จะเป็นที่จอดรถ แล้วก็ส่วนหนึ่งมันก็ออกจะรกร้างนิดหนึ่งอะค่ะ
อืมอืม
เราก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่มาทำประโยชน์ให้กับพื้นที่หรือเพิ่มมูลค่าให้กับืมัน
อ ม ครับ
แล้วพอดีว่าทางหุ้นส่วนเองอะค่ะก็ กำลังจะทำออฟฟิศให้เช่าเขาก็เลยอยากจะให้ตรงเนี้ยค่ะเป็นเหมือนโรงอาหารสำหรับคนบนตึกนะคะเราก็เลยมีความคิดว่าคือการมีฝีมือของเราที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นเหมือนใช่มันเป็นเหมือน
อืม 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 คือทำอยู่แล้วเป็นแม่ครัวอยู่แล้วเป็น เชฟ
home cooking โอ้ไม่ถึงขนาดเชฟอะนะคะแต่ว่าลูกๆกับสามีก็ชอบในรสมือแล้วก็เวลาที่ลูกๆเพื่อนพาเพื่อนมาที่บ้านน่ะค่ะก็จะติดใจอาหารกันเราก็เลยคิดว่า
อ๋อ home cooking โอเคโอเค ครับ อืม อืม อืม
ทำไมเราไม่ทำเป็นแหล่ง
อืม
อาหารของคนกรุงที่นี่แล้วก็เรามีผักสลัดที่ปลอดภัยให้เขาทานหรือว่าเป็นวัตถุดิบเพื่อป้อนเข้ากับ
อืม
ร้านอาหารของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุยกันแล้วก็เลยลองทำร้านนี้ขึ้นมา
ครับครับ อืม
ค่ะ
อาหารนี่มีเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าที่เป็นเมนูเด็ดเมนูแนะนำที่นี่เลย
ค่ะ
คือนี่เลยนะ
ข้าวญี่ปุ่นผัดกระเทียมหน้าต่างๆใช่ค่ะใช่
ข้าว ญี่ปุ่นหน้าต่างๆ ทำไมต้องเป็นอันนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ย ไปกินข้าวญี่ปุ่นของที่อื่นมาแล้วเราก็ลองมาทำอะค่ะคือเนื่องจากว่าตัวเองอะเป็นคนชอบชิม
ครับ อืม
นะคะแล้วก็เป็นคนชอบเอามาดัดแปลงในรสชาติของเรา
อืม อืม
เราก็เลยคิดว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยคุณสมบัติของมันมันมีความหนึบเหมือนข้าวเหนียวบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็การที่จะผัดกับกระเทียมแล้วให้อร่อยเนี่ย
อืม
มันก็ทำยาก
อืม
ทีนี้เราก็เลยลองผัดดูหลายครั้งที่ ลูกๆแล้วก็เพื่อนลูกๆมาทาน
ครับ
แล้วก็ signature by แม่หยกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม Signature by แม่หยก
ก็แบบ อันนี้เลยทุกคนจะต้อง request ทุกครั้งว่าแบบแม่หยกข้าวญี่ปุ่นผัดกระเทียมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะทานกับหมูกระทะหรือว่าเป็นหน้าต่างๆที่เป็นสไตล์ที่เรา
อาๆ อา อื มๆๆ อืม
create ขึ้นมา
อืม
จะเป็นแบบญี่ปุ่นแบบเกาหลีก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นแบบไทยๆค่ะที่ร้านก็เลยเลือกมาทั้งหมด4หน้าอันนี้นะคะ
ครับ ครับ อามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีอันนี้นะคะเป็นหน้าเนื้อสไลด์สำหรับคนที่เป็นสาวกเนื้
ว้าวสายเนื้อห้ามพลาดเลยนะครับ
อสไลด์ใช่เนื้อสไลด์ที่เนี่ยค่ะจะมีความบางที่เหมาะสม
อืม
พอเวลาคลุกเคล้ากับซอสญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันเข้ากัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อันนี้เป็นหมูสไลด์
อาหมูสไลด์
สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ
ครับ
นะคะแล้วก็มีตัวเลือกจะเป็นไก่เทริยากิ
ว้าวทานไก่
นะคะหรือว่าจะเป็นสไตล์ออกแบบจีนๆที่เดี๋ยวนี้เขานิยมก็จะเป็นหมูสามชั้นหม่าล่า
ครับ นะ อา
นะคะก็จะเป็น4หน้านี้ค่ะที่คนมาแล้วก็ชอบสั่ง
ครับ พันคือถ้ามา
ค่ะ
Be My Farm
ค่ะ
เมนู Signature ถ้าไม่ได้ลองทาน ข้าว
ถือว่ามาไม่ถึง
ถือว่ามาไม่ถึง
ใช่
แล้วเมนูเสริมอื่นๆมีอีกไหมครับ
เมนูเสริมอื่นๆนะคะเนื่องจากว่าที่นี่ก็จะมีอาหารทานเล่น
ครับ
10 โต๊ะต้องสั่งทั้ง10โต๊ะเลยก็คือปีกไก่ทอดเลยค่ะ
ครับ ครับ อาปีกไก่ทอด
ต้องท้าให้ลองนะคะว่าทำไมที่นี่มันดูเหมือน
ครับ
simple นะคะเมนูแบบธรรมดาพื้นๆแต่ทำไมที่นี่เด็ดกว่าที่อื่นเพราะว่ามันจะมีความกรอบนอกแล้วก็ข้างในยังมีความฉ่ำของเนื้อไก่อยู่
อืมๆๆอืมๆๆๆ อืม อืม อืมๆ
แล้วก็แป้งเราอ่ะไม่ได้หนา
อืม
นะคะก็คือจะมีความกรอบ
อืม
ทุกคนก็จะชอบเด็กๆเนี่ยโหไม่สั่งหนึ่งค่ะ
ติดใจเลยนะ ครับ
2หรือ3 เลยค่ะค่ะ
ครับ คือเด็กทานเล่นสนุก
ผู้ใหญ่ก็กินเพลิน
อร่อย นะเป็นกับแกล้มเล็กๆน้อยๆอาครับ
นะคะกับเครื่องดื่มใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเนี่ยนะคะเมนู3ชั้น ทอดกรอบคั่วพริกเกลือก็จะเป็นสไตล์ของร้านเรา
อืม อืม อืมอืม
ที่อื่นอาจจะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือแต่ที่นี่จะเป็น3ชั้นเราจะมีทั้งแบบกรอบและไม่กรอบ
ครับ อืมผมพูดไปเนี่ยน้ำลายสอไปเลย <chuckles> มีครับโอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ชิมเลยค่ะนะคะแล้วก็อันสุดท้ายยำรสเด็ด
อา
ยำพื้นๆนะคะแต่ว่าทุกคนติดใจในรสชาติน้ำยำนะคะอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักสลัดอะค่ะ
อาๆ อืม
อันนี้ของทางร้านเนี่ยปลูกเองกับรับจากเครือข่ายที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะเพราะว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นแหล่งศูนย์กลางของใจกลางเมือง
อืม ครับๆ อือๆ
ทำไมเราไม่มีผักออร์แกนิกให้กับคนในละแวกนี้ได้ทานหรือว่าไม่ต้องไปไกลมาเอาที่ร้านเราอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อืมอืม ครับ ครับ ครับครับเห็นไหมครับว่าอาหารเนี่ยน่าทานมากๆเลยนะครับอยู่ตรงโซนวิภานะครับทีนี้เพื่อนๆฟังแล้วเอ๊ะ สนใจ อยากจะทำเป็นลักษณะของเป็น Home Cooking นะครับหรืออยากจะทำธุรกิจลักษณะประมาณนี้
อืม ค่ะ
ทำได้ไหมหรือว่าที่นี่มีบริการหรือมีคอร์สสอนอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาก็ได้เรามาคุยกันเบื้องต้นก่อนก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสอนเทคนิคให้ได้นะคะว่าทำยังไงเหมือนที่ร้านเพราะจริงๆแล้วที่ร้านเองเนี่ยทุกอย่างจะมีการชั่งตวงวัดหมดไม่ว่าคุณจะมากี่ทีนะคะ
อืม อืม
รสชาติอาหารก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราทำมาตรฐานของเราไว้
ไม่เปลี่ยน อืม อืม
นะคะ
อืมๆ
ค่ะก็จะมีคอร์สเปิดอบรมสอนได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าคนที่อยากจะแบบอยากได้คอนเซปต์แบบนี้ค่ะแล้วก็เอาไป
ครับ อืม
วางเลยในที่ของตัวเองอย่างเงี้ยได้ไหมก็มาคุยกันน่ะค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็ลองมาชิมดูก่อน
ค่ะใช่
ชิมแล้วชอบชิมแล้วติดใจอยากจะไปลองทานลองทำดู
ค่ะ
ลองทานเองที่บ้านทำเองที่บ้านก่อนหรือจะขยับขยายทำเป็นหนักของ
ใช่
Delivery ได้ไหม
ได้เลยค่ะหรือว่าเป็นแค่
อา
Kiosk เล็กๆก็ได้มีพื้นที่แค่2คูณ3
อืมๆๆ ครับ
เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นหน้าต่างๆตรงเนี้ยค่ะก็เหมาะสำหรับช่วงเช้ากับช่วงกลางวันที่เร่งรีบก็สามารถที่จะตักโปะให้กับคนออฟฟิศ
อืม ครับ อื
หิ้วไปทำงานหรือว่า
มอืม
แม่บ้านที่ตอนเย็นไม่อยากทำกับข้าวก็หิ้วกลับบ้านได้เลยทางร้านเองเนี่ยก็รับทำบริการจัดทำอาหารกล่องอาหารเซต
อ๋อ เบนโตะอะไรทำนองนี้ใช่ไหมอาๆครับ
อะไรทำนองนั้นใช่ค่ะก็ by order เลยค่ะ
อืม
คือถ้าลูกค้ามีงานจัดเลี้ยง
ครับ
ก็สามารถที่จะสั่งให้เราทำ cater ได้นะคะหรือว่าจะไปถวายพระจัดสัมมนานะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็นLunch
อืม อืม อืม
box นะคะเป็นเซต
อืม
ไปให้ได้
อืม
ค่ะ
สุดท้ายครับคุณหยกครับ ถ้าคนเนี่ยเขามีความสนใจอยากจะเริ่มต้นในการที่จะลองทำลักษณะของธุรกิจอาหารเนาะเล็กๆนะครับไม่ทำเป็นฟาร์มก็ได้หรือทำในคอนโดทำที่บ้านเงี้ย จุดเริ่มต้นแนะนำยังไงดีครับ
จุดเริ่มต้นเลยนะคะคือจริงๆแล้วอะตัวเองอะเริ่มต้นจากใจรักก่อน
อืม
นะคะมีความรักในการทำอาหารแล้วก็
อืม
จริงๆไม่ผิดนะคะที่เราจะลองผิดลองถูกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ไปเรียนรู้กับคนที่เขาเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์
อืม อืมถูกครับ
ถูกไหมคะเราอาจจะเริ่มจาก3 4ไปเลยมันก็จะเป็นก้าวกระโดดที่เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้ว
อืม
space อะค่ะคือหมายถึงว่าขนาดของร้านไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะว่าตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายนะคะสามารถเป็นคอนโดหรือว่าครัวหลังบ้านเล็กๆเราก็สามารถทำได้เรามีสูตรให้หมดแล้วมีวัตถุดิบให้อะนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการอยากที่จะเรียนรู้หรือเริ่มต้นทำธุรกิจก็มาคุยกันมาสอบถามกัน
อืม ครับ อืม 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 ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าถ้าท่านสนใจเนาะนะครับ เชิญชวนมาลองทานกันดูก่อนทานแล้วชอบก็เดี๋ยวไปขยับต่อกันนะครับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณคุณหยกนะฮะที่มาแนะนำนะวิธีการในการเริ่มต้นทำธุรกิจอาหารแล้วก็ลองมาดูเคสตัวอย่างได้นะครับที่ B MYY Farm นะครับสุดท้ายครับ คุณหยกฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับใครสนใจจะติดต่อที่ไหนได้ยังไงครับ
ได้ค่ะที่เบอร์นะคะ0986505199นะคะหรือว่าจะแวะมาเยี่ยมกันที่ร้านนะคะจะมาลองชิมอาหารก็สามารถมาที่ซอยวิภาวดี8นะคะหรือว่าเข้าทางซอย4หรือซอย6ที่เรารู้จักกันในนามของโรงเรียนรด
อืม
นะคะก็สามารถทะลุถึงกันได้ร้านเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงเสาร์10โมงเช้าถึง 21.00 ค่ะ
โอเคได้ครับก็เชิญชวนมาแวะชิมกันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณคุณหยกครับขอบคุณคร
ค่ะยินัดีค่ะ
บ และสำหรับทุกท่านนะครับฝากติดตามช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ด้วยนะครับกับช่วงเวลาของรายการป้ายยาธุรกิจครับเราจะพาทุกท่านไปเจอธุรกิจดีๆธุรกิจที่น่าสนใจมาบอกเล่าให้กับทุกท่านครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ